คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่ยากที่สุดใน Bitcoin ไม่ใช่การเรียนรู้เทคโนโลยี แต่คือการลืมสิ่งที่เราเคยเชื่อ เรื่องเงินมาตลอดชีวิต เราทุกคนเกิดมาในโลกที่ fiat ถูกสอนให้เป็นความจริง เราคิดว่าเงินคือสิ่งที่มั่นคง แต่ความจริงแล้วมันคือมายา มายาที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากตื่นจากมัน เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัย แต่ Bitcoin คือเสียงเรียกจากโลกแห่งความจริง ที่ถามเบาๆว่า คุณแน่ใจเหรอว่าสิ่งที่ถืออยู่มีค่าจริง สอง คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยไม่เคยตั้งคำถามกับระบบเงินเลย เราเรียนรู้แค่ทำงาน เก็บเงิน จ่ายหนี้ แต่ไม่เคยถามว่าทำไมเรายังต้องทำงานหนักขึ้นทุกปี ทั้งที่เทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น คำตอบคือ เพราะระบบไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เราหยุดทำงาน มันสร้างมาเพื่อให้เราทำงานตลอดไป และ Bitcoin คือคนแรกที่กล้าเดินเข้าไปกลางห้องแล้วพูดว่า ระบบนี้ไม่แฟร์ สาม คุณไม่สามารถเข้าใจ Bitcoin ได้ภายในวันเดียว เพราะ Bitcoin ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เข้าใจง่าย แต่มันถูกสร้างมาให้เปลี่ยนวิธีคิดของทั้งโลก มันไม่ได้บอกให้คุณซื้อ มันบอกให้คุณตั้งคำถาม ถามกับทุกระบบที่คุณอยู่ ถามกับเงินที่คุณใช้ ถามกับความหมายของมูลค่าที่แท้จริงในชีวิตของคุณ สี่ ทุกครั้งที่มีคนพูดว่า Bitcoin ซับซ้อน จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ Bitcoin ที่ซับซ้อน แต่มันคือระบบเดิมของเราที่มันยุ่งเหยิงเกินไป บัญชีธนาคาร ดอกเบี้ย เงินเฟ้อ หนี้รัฐบาล พันธบัตร ทั้งหมดนี้คือกลไกที่ซ่อนความจริงไว้หลังตัวเลข แต่ Bitcoin มันเอาความซื่อสัตย์กลับมา มันไม่ซ่อนอะไรไว้เลย มันเปิดทุกอย่างให้คุณเห็น ตรงไปตรงมา ห้า Bitcoin คือระบบที่ไม่มีใครควบคุม ไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีเจ้านาย ไม่มีใครมากดปุ่มพิมพ์เงินได้ ทุกเหรียญที่เกิดขึ้น ต้องมาจากแรงงานและพลังงานจริง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ในเชิงเศรษฐกิจ เพราะมันผูกมูลค่ากลับไปที่ความเป็นจริงของแรงงานมนุษย์ ไม่ใช่คำสั่งของใครคนหนึ่ง หก การจะเข้าใจ Bitcoin จึงต้องใช้เวลา เหมือนการเรียนรู้ธรรมชาติ คุณไม่สามารถเร่งให้ดอกไม้บานในวันเดียวได้ คุณต้องดูมันเติบโต แล้วระหว่างนั้น คุณจะเริ่มเข้าใจโลกมากขึ้นด้วย Bitcoin ก็เหมือนกัน มันไม่ได้เปลี่ยนคุณด้วยความรู้ แต่มันเปลี่ยนคุณด้วยความเข้าใจเวลา คนที่เข้าใจ Bitcoin ไม่ได้เพราะอยากรวย แต่เพราะเขาเจ็บกับระบบ เขาเคยเห็นพ่อแม่ทำงานหนักทั้งชีวิต แต่ไม่มีวันได้พัก เขาเคยเห็นค่าแรงที่ไม่เคยขึ้น เขาเคยเห็นเงินเก็บที่ละลายไปต่อหน้าต่อตา และวันหนึ่ง เขาเริ่มสงสัยว่า ถ้าแรงงานคือของจริง แล้วทำไมผลตอบแทนถึงหายไปทุกปี แปด Bitcoin ไม่ได้บอกให้คุณหนีระบบ แต่มันบอกให้คุณเข้าใจระบบ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเป็นเหยื่อของมัน เพราะเมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณจะเริ่มใช้มันอย่างที่มันควรจะเป็น คือใช้ fiat เพื่ออยู่รอด และถือ Bitcoin เพื่ออิสระ เก้า คุณรู้ไหมว่าทำไม Bitcoin ถึงถูกโจมตีมาตลอด เพราะมันคือสิ่งเดียวในโลกที่ใครก็พิมพ์เพิ่มไม่ได้ และสิ่งที่พิมพ์เพิ่มไม่ได้ คือศัตรูของระบบที่พิมพ์ได้ Bitcoin ไม่ได้ต้องการทำลายระบบ แต่มันกำลังบอกเราว่า เราไม่ต้องพึ่งระบบเพื่ออยู่รอด สิบ คนที่ยังไม่เข้าใจ Bitcoin มักมองว่ามันไร้ค่า แต่คนที่เข้าใจ Bitcoin จะรู้ว่า สิ่งไร้ค่าที่สุดในสายตาของรัฐ คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในสายตามนุษย์ที่ตื่นรู้ สิบเอ็ด Bitcoin ไม่ได้เปลี่ยนแค่ระบบการเงิน แต่มันเปลี่ยนพฤติกรรมของคน มันทำให้คุณเริ่มมองระยะยาว มันสอนให้คุณไม่ต้องรีบ มันทำให้คุณอดทนกับเวลา และมันทำให้คุณเริ่มเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกพิมพ์เพิ่ม สิบสอง ในโลกของ fiat คุณจะได้รางวัลจากความรีบ แต่ในโลกของ Bitcoin คุณจะได้รางวัลจากความนิ่ง เพราะการถือ Bitcoin ไม่ใช่เรื่องของราคา แต่มันคือเรื่องของความมั่นใจในสิ่งที่เข้าใจ สิบสาม Bitcoin คือบทเรียนทางจิตวิทยา ที่บังคับให้คุณเลิกวัดคุณค่าของตัวเองด้วยตัวเลข และกลับมาวัดมันด้วยเวลาและเสรีภาพ สิบสี่ ทุกซาโตชิที่คุณถือ มันไม่ใช่เหรียญเล็กๆ บนหน้าจอ แต่มันคือเวลาของคุณที่ถูกบันทึกไว้ คือแรงที่เคยใส่ลงไปในชีวิตของคุณ และคือความหวังของคนทั้งโลก ที่อยากเห็นระบบที่แฟร์จริงๆ สักครั้ง
สิบห้า คุณอาจเข้าใจเทคนิคได้ในวันเดียว แต่คุณจะเข้าใจปรัชญาของมัน ได้ก็ต่อเมื่อคุณผ่านเวลามากพอที่จะรู้ว่า ระบบเก่ามันไม่ใช่คำตอบของชีวิต สิบหก Bitcoin สอนให้คุณถ่อมตัว เพราะมันทำให้คุณรู้ว่า คุณไม่เข้าใจโลกนี้เลยแม้แต่นิด มันทำให้คุณเริ่มเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่คำว่า เงินคืออะไร จนถึงคำว่า คุณค่าคืออะไร สิบเจ็ด Bitcoin คือครูที่เงียบ มันไม่พูด มันไม่ชี้นำ แต่มันให้เวลาเป็นผู้สอน และคนที่ใจนิ่งพอเท่านั้น ถึงจะได้คำตอบจากมัน สิบแปด คุณอาจไม่เข้าใจ Bitcoin ตอนนี้ แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะ Bitcoin ไม่ต้องการให้คุณเข้าใจในวันนี้ มันแค่รอ รอวันที่คุณจะถามคำถามกับระบบเดิมด้วยตัวเอง และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะไม่ต้องให้ใครอธิบายอีกเลย คุณจะเห็นด้วยตาว่า นี่แหละคือความยุติธรรมของมูลค่า ที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ยี่สิบ คนที่เข้าใจ Bitcoin ลึกที่สุด ไม่ใช่คนที่ถือมากที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจช้าที่สุด เพราะเขาใช้เวลาอยู่กับมันนานพอ ที่จะเห็นทุกมุม ทั้งแสงและเงา ยี่สิบเอ็ด คุณจะรู้ว่า Bitcoin ไม่ได้เปลี่ยนแค่ระบบการเงิน แต่มันเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก จากคนที่วิ่งไล่เงิน เป็นคนที่เข้าใจเวลา มันจะทำให้คุณเริ่มรู้ว่าความมั่งคั่งจริง ๆ ไม่ใช่การมีมาก แต่มันคือการไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องแข่งขัน มันคือการได้ใช้เวลาในแบบที่คุณเลือกเอง คุณไม่ต้องเข้าใจ Bitcoin วันนี้ แต่คุณควรเริ่มสงสัยวันนี้ เพราะทุกการตื่นรู้เริ่มจากคำถามเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าถาม เมื่อคุณเริ่มเข้าใจ Bitcoin คุณจะเริ่มเข้าใจว่า อิสรภาพมันไม่ได้ซับซ้อน มันไม่ได้ต้องใช้เทคโนโลยี มันแค่ต้องการระบบที่ซื่อสัตย์กับเวลา และนั่นคือสิ่งที่ Bitcoin ทำ มันไม่โกหกเรื่องเวลา ทุกบล็อกคือหนึ่งจังหวะของโลกจริง มันบันทึกแรงงาน ความพยายาม และพลังของมนุษย์ไว้ตรงนั้น โดยไม่ต้องให้ใครอนุมัติ Bitcoin ไม่ได้ต้องการให้คุณเชื่อ แต่มันต้องการให้คุณพิสูจน์เอง คุณจะเริ่มจากศูนย์ก็ได้ ไม่มีใครสูงกว่า ไม่มีใครต่ำกว่า ทุกคนเท่ากันในระบบที่ชื่อว่า ความจริง คุณอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหรือเป็นปี แต่สุดท้ายทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันว่า Bitcoin ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน แต่มันเกี่ยวกับการได้เวลากลับคืนมา และเมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณจะเริ่มเงียบลง เพราะคุณไม่ต้องชนะใครเลย คุณแค่รอให้โลกตามมาทัน Bitcoin ไม่ต้องการให้คนพูดถึงมันเยอะๆ มันต้องการแค่คนที่เข้าใจมันจริงๆ เพราะคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่ไม่หลงทาง ในโลกที่ทุกอย่างถูกสร้างมาให้เร่ง คุณไม่ต้องรีบเข้าใจ Bitcoin เพราะการเข้าใจมันไม่ได้อยู่ในหัว แต่มันอยู่ในใจ และเมื่อถึงวันหนึ่ง ที่คุณมองรอบตัวแล้วรู้สึกว่า โลกนี้มันไม่แฟร์เลย คุณจะได้ยินเสียงเล็กๆในใจพูดว่า ลองกลับไปดู Bitcoin อีกที แล้ววันนั้นเอง คุณจะไม่ได้แค่เข้าใจมัน คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย
สุดท้ายนี้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ จงรู้ไว้ว่า คุณกำลังอยู่ในจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ และการตื่นรู้นั้น มันไม่ใช่เรื่องของเหรียญหรือเทคโนโลยี แต่มันคือเรื่องของคุณกับโลกใบนี้ Bitcoin ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้คุณรวยไว แต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้คุณเข้าใจว่า ระบบที่คุณอยู่มาตลอด มันไม่ได้แฟร์อย่างที่คุณคิด มันบังคับให้คุณมองเห็นว่า เงินที่คุณถืออยู่ในกระเป๋า ไม่ได้มีค่าเท่าเดิม เวลาที่คุณใช้แรงกายแรงใจทำงาน กลับค่อยๆ ถูกขโมยไปทุกวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ Bitcoin จึงไม่ได้มาสอนเรื่องการลงทุน แต่มันมาสอนเรื่องเวลา มันสอนให้คุณรู้ว่า มูลค่าที่แท้จริงของชีวิต คือสิ่งที่ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ เพราะทุกซาโตชิ คือผลลัพธ์ของพลังงาน ความพยายาม และเวลาที่ถูกบันทึกไว้อย่างซื่อสัตย์ในเครือข่าย ที่ไม่มีใครแตะต้องได้ และในวันที่คุณเริ่มเข้าใจมัน คุณจะรู้ว่าการถือ Bitcoin ไม่ใช่การถือเงิน แต่มันคือการถือหลักการ หลักการที่บอกว่า ไม่มีใครควบคุมคุณได้ ไม่มีใครพิมพ์ความเหนื่อยของคุณเพิ่มได้ ไม่มีใครลดค่าของแรงงานคุณลงได้ Bitcoin คือเสรีภาพที่อยู่ในรูปของตัวเลข แต่มันมีพลังมากกว่านั้น เพราะมันคือเวลาในชีวิตคุณที่ถูกเก็บไว้อย่างยุติธรรมที่สุด สิ่งที่คุณต้องเข้าใจจากตอนนี้คือ Bitcoin ไม่ใช่ shortcut สู่ความรวย แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่า ระบบที่เราอยู่ มันเอาเปรียบแค่ไหน และถ้าคุณเข้าใจมันจริง ๆ คุณจะไม่พูดถึงราคาเลย แต่คุณจะพูดถึงคุณค่าของเวลา คุณจะเริ่มเห็นว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ วิ่งตามตัวเลขที่ลดค่าทุกวัน และไม่เคยหยุดถามเลยว่า เราทำไปเพื่ออะไร Bitcoin จะไม่ตอบคำถามนั้นให้คุณตรงๆ แต่มันจะทำให้คุณเริ่มถามคำถามนั้นด้วยตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มถาม คุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในระบบ คุณจะเริ่มมองออกว่าทำไมราคาของทุกอย่างขึ้น แต่ชีวิตคนไม่ดีขึ้น และคุณจะเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่ลดลงจริง ๆ คือมูลค่าของเงิน ไม่ใช่มูลค่าของชีวิต สิ่งที่คนฟังควรได้จากตอนนี้ ไม่ใช่แค่เข้าใจ Bitcoin แต่คือการเข้าใจว่า ความมั่งคั่งจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่การสะสมเงิน แต่มันอยู่ที่การเก็บเวลาชีวิตในรูปแบบที่ไม่มีใครขโมยได้ เพราะ Bitcoin คือรูปแบบหนึ่งของเวลาที่เก็บไว้ได้ดีที่สุด เวลาที่ไม่ละลายจากเงินเฟ้อ เวลาที่ไม่ถูกลดค่าด้วยนโยบาย เวลาที่ไม่หายไป เพราะการตัดสินใจของคนอื่น และเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้จริง ๆ คุณจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตทั้งชีวิต คุณจะหยุดวัดความสำเร็จด้วยสิ่งที่คนอื่นมองเห็น และเริ่มวัดมันด้วยเสรีภาพ คุณจะไม่สนใจว่าคนอื่นถืออะไร แต่จะถามตัวเองว่า เรายังมีเวลาเหลือมากพอ จะใช้ชีวิตแบบที่อยากไหม Bitcoin ไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยเทคโนโลยี แต่มันเปลี่ยนโลกด้วยความซื่อสัตย์ต่อเวลา มันไม่สนว่าคุณเป็นใคร มาจากไหน มีเงินเท่าไหร่ ทุกคนเท่ากันในระบบที่ไม่โกหก และนั่นคือสิ่งที่โลกนี้ไม่เคยมีมาก่อน ระบบที่ซื่อสัตย์กับความจริง ถ้าคุณฟังจบแล้วรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจดีนัก นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด เพราะ Bitcoin ไม่ได้อยากให้คุณเข้าใจในวันเดียว มันอยากให้คุณเริ่มสงสัย เริ่มตั้งคำถาม และเริ่มค้นหาความจริงด้วยตัวเอง และในวันหนึ่ง เมื่อคุณเข้าใจจริง ๆ คุณจะไม่พูดว่า Bitcoin ทำให้คุณรวย แต่คุณจะพูดว่า Bitcoin ทำให้ผมได้เวลาชีวิตคืนมา